สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel นะจ๊ะ ศุกร์แล้วก็กำลังกลับบ้านจ้า แดดดีแฮงแฮง แดดทั้งอาทิตย์เลย ปีนี้แล้งกว่าซุปี แล้งแฮง แดดแบบว่า โอ้โห ถามว่าไหม้ไหม ไหม้ ไหม้เลยจ้า ไหม้เลย ไหม้เป็นตอตะโกเลยจ้า แม่จ๋า แดดเหลี่ยมโม่งๆ เลย บรรยากาศสุดยอด คือเบิ่งจากองศาตอนนี้ 20 22 23 องศาจ้ะแม่ ฮ้อนแฮงบ่ฮ้อนแฮงน่ะ เบิ่งเอาโลดพี่ๆ จ้า แดด เส้นทางนี้อีกยาวไกล แดดแรง แรงกว่าคนกับแดดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อันแรงกว่าสาวไทยกะ แรงกว่าสาวไทยก็แดดสวีเดนนี่แหละ ปีนี้แดดสวีเดนฮ้อนแฮง ฮ้อนจนแบบว่า โอ้โห บ่มีทีบสิไหว ขนาดสาวไทยเป็นคนเอเชียได้มาแต่เมืองไทยนี่ก็ยังจ่มว่าฮ้อนเหงื่อแตกนี่ เอาขึ้นเบิ่งแอร์ก็ยังเย็นบ่ทัน แอร์ยังเย็นไม่ทันเลย อะไรก็ได้ ใช่ไม่ตายนั่นก็บ่ว่า เอาร้องเพลงเกี่ยวอิหยังกันวะ มาพี่ๆ จ๋า มาเป็นหมู่กันกับเมียบ้านแน่ ขอเวลา 3 นาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา ดีใจค่ะ มื้อนี้วันศุกร์เลิกงานไว ตอนเฮ็ดงานนี่ เขาเอิ้นหยัง เหมือนห่าจะกินนะ ขากลับบ้านเหมือนไก่จะบิน เพิ่นว่านะ ตีปีกพับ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  ขอเวลาคลิปนี้ขอ 3 นาทีจ้า แม่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ จ้า ขอ 3 นาที ขอเวลา 3 นาที ตัว ขับรถระวังระวังรถลาวาศอกเด้อจ้า พี่ๆ จ้า อ้าว ผ่านโรงไข่ไก่มาแล้ว สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เอาระยะทางมาพิสูจน์มาเด้อ บ่แม่นเอาระยะทางมาให้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เว้าผิด คือจั่งใดไปฮอดระยะทางพิสูจน์มาพะนะ โอ้ย กาลเวลาพิสูจน์คน เอายังไงก็เว้าแล้ว เอาไป มา ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ได้ด้วยจ้าอ้อที่สำคัญฝากกดติดกระดิ่งดำไว้ด้วยจ้าเพื่อที่สิบ่ได้ พลาดคลิปต่อๆไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า